ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในช่อง Mountainman Chai Channel นะครับผม ก็ มี หลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่า น้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งผสมหรือว่าน้ำผึ้งปลอมเนี่ยทดสอบกันยังไงนะผมก็ สำหรับผมนะครับอันดับแรกเลยที่ผม จะสังเกตได้คือสังเกตจาก สีแล้วก็กลิ่นนะครับผม แล้วก็รสชาตินะครับผมแต่ว่าสำหรับ หลายๆท่านนะครับไม่เคยเจอน้ำผึ้งจริงหรือว่าไม่เคยรู้จักกับน้ำผึ้งเลยก็จะสังเกตได้ยากเพราะว่าสมัยนี้เขาปลอมกันเนียนนะครับผมก็อย่างเช่นขวดนี้นะครับผมขวดนี้ก็ ผมซื้อมาจากตลาดริมทางนะครับผมเขาก็จะ สีของเขาก็จะคล้ายๆกับน้ำผึ้งเลยนะครับผมแต่ว่าเขาจะใส่ตัว ผึ้งลงไปด้วยในขวด อันนี้คือ สำหรับผมสังเกต ความเหลวแล้วก็เปิดดูฝาขวดนะครับผมก็จะ ทราบได้เลยว่า มันเป็นน้ำผึ้งปลอมนะผมแล้วก็ น้ำผึ้งปลอมนี่มันจะมี ความชื้นสูงมากนะครับผม ก็อาจจะมีน้ำผึ้งจริงปนอยู่ผสมมั่งแต่ว่าโดยหลักแล้วจะเป็นน้ำจะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเวลา เรา เปิดฝาขวดออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราเก็บไว้นานๆมันจะมีแก๊สออกมาอย่างแรงเลยนะครับผมก็ สำหรับ บางท่าน สังเกตสีสังเกตกลิ่นไม่เป็นก็ อันนี้แฟนผมซื้อมานะผมให้แฟนผมซื้อมาเก็บไว้ เพราะว่า จะได้มาเป็นวิทยาทานให้ผู้ชมทุกท่านนะผมก็ อีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่รู้เลยว่า อันไหนน้ำผึ้งจริงน้ำผึ้งปลอมแต่เราซื้อมาแล้วเราเก็บตั้งไว้สัก ครึ่งปีครับผมของเขาก็จะตกตะกอนน้ำตาลอย่างนี้นะผมข้างล่างจะเป็นน้ำตาล เห็นไหมครับผม ข้างล่างจะเป็นน้ำตาล ข้างบนจะเป็นน้ำผึ้งจริงนะครับผม อันนี้คือน้ำผึ้งผสมนะผมอันนี้เป็นอาจจะเป็นน้ำผึ้งโพรงเพราะว่าด้วยสีด้วยความข้นของเขาเนี่ยจะเหลวกว่าน้ำผึ้งป่านะผมมันก็ จะเป็นน้ำผึ้ง แท้ครึ่งหนึ่งน้ำตาลครึ่งหนึ่งครับผมก็ สำหรับ วันนี้นะครับผมก็จะมีน้ำผึ้งของผมที่ผมคั้นเสร็จเมื่อวาน เอามาทดสอบให้ดูนะผมอันนี้ยังไม่ได้บรรจุขวดคือเพิ่ง กรองเสร็จเมื่อคืนนะผมก็อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ทดสอบนะครับก็มี เตาแก๊สมีกระดาษทิชชู่นะครับผมกระดาษทิชชู่แผ่นขนาดนี้ แผ่นขนาดนี้นะครับผม ก็ เรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับผม อันนี้ทิชชู่บางๆนะครับผม ผมจะอธิบายหลักการก่อนนะครับผมเพราะไอ้ น้ำผึ้งเนี่ยความชื้นเขาจะน้อยกว่า น้ำผึ้งปลอมหรือว่าน้ำเชื่อมที่เขาทำมาหลอกขายนะครับผมก็ ถ้าเรา เอาไปจุดไฟนะครับผมมันจะเกิดการเผาไหม้ไวกว่าน้ำผึ้งพวกนี้นะครับผม ก็หลักการง่ายๆครับผม ยังไงก็ มาลุยกันเลยครับผมก็จะเอาน้ำผึ้ง ทั้ง3เนี่ย หยดลงไปพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็เราจะตั้งไว้จนน้ำผึ้งมันซึมลงไปในกระดาษทิชชู่แล้วเราจะ มาเผาให้ดูนะครับผมว่า น้ำผึ้งอันไหนที่ว่า ไม่ไวกว่ากันนั่นคือน้ำผึ้งจริงนะครับผมโอเคไปลุยเลยครับ ขมแล้วที่ผมได้มาล่าสุด ครับผมก็จะเขียนไว้3เบอร์นะครับผม ก็ จะทำการหยดลงไป ที่ กูรูหลายๆท่านที่เอามาทำคลิปนะครับที่บอกว่าน้ำผึ้งแท้จะไม่ซึมเข้ากระดาษทิชชู่นะครับผิดนะครับผมการันตี ยืนยันนั่งยันนอนยันได้เลยว่า น้ำผึ้งแท้ก็ซึมกระดาษทิชชู่นะครับผม เห็นไหมครับอันนี้คือน้ำผึ้งปลอมนะครับผม น้ำผึ้งปลอมที่ไม่ผสมน้ำผึ้งเลยสักนิดนะครับผมอันนี้ก็จะ ยังไม่ทันได้เทเลยเขาก็จะไหลออกมาเองนะผม เพราะว่ามันมีแก๊สข้างในสังเกตดูครับเมื่อกี้ปริมาณยังอยู่ประมาณคอขวดนะผมตอนนี้ก็มีแก๊สขึ้นมาเรื่อยๆนะผมเห็นไหมครับ อันนี้คือ สังเกตง่ายๆเลยโอเคครับเรามา ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผมให้มันซึมลงไปให้หมดก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำการเผาดูนะครับผม โอเคนี่ไอเบอร์2นี่ผมคาดคะเนได้ว่าเขาเป็นน้ำผึ้งจริงนะครับแต่เป็นน้ำผึ้งโพรงเพราะว่าสังเกตดูจากสี สังเกตดูจากการซึมลงกระดาษทิชชู่แล้วก็เท่าเทียมกับน้ำผึ้งป่าที่ผมหามานะครับผมแต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือเนี่ยครับ เขาผสมน้ำตาลลงไป ครับจะมองเห็นไหมครับ นี่คือ ก้นขวดนี่จะเป็นน้ำตาลนะครับผม โอเคครับ อันนี้เขาจะเอาตัวผึ้งมาใส่มาหลอกผู้ซื้อนะครับผม <laughs> ถ้าให้ดีนะครับเตาแก๊สที่ใช้อยากให้ใช้เตาแก๊สอินฟราเรดเพราะว่าความร้อนจะได้กระจายทั่วถึงนะครับผม แต่ว่านี่เราเอาหลักการคร่าวๆมาสาธิตให้ดูนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ เผาดูนะครับผม ก็ซึมได้ประมาณหนึ่งแล้ว นี่เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งของผมนะครับผมเบอร์สองที่แฟนซื้อมาให้บอกให้แฟนซื้อมาแล้วเบอร์สามที่ผมซื้อมาตลาดข้างทางนะครับผม จะร้อนนิดนึง โอเคนะครับเดี๋ยว ทดลองใหม่นะเมื่อกี้ร้อนเกินไฟวูบใส่มือนะครับผม แค่เปิดขวดมันก็ดันออกมาแล้วนะครับผม อันตรายนะครับ ดูสังเกตดูนะครับ ผมจะเปิดขวดให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นแก๊สดันออกมาเลยนะครับผม อันนี้น้ำผึ้งปลอมนี่อันตรายมากนะครับผม ตอนใหม่ๆมันก็อาจจะไม่บูดไม่เสียอย่างนี้นะครับผม พอ ปิดฝาปุ๊บ เกิดปัญหาทันทีนะครับผม ก็สังเกตดูนะครับ สองเบอร์นี้ เบอร์หนึ่งนี่ของผมนะครับผม นี่เบอร์สองนี่ของแฟนที่ซื้อมาแต่ว่าเป็นน้ำผึ้งที่ผสมกับน้ำตาลนะผม แล้วก็นี่จะเป็นน้ำผึ้งปลอมที่ผมซื้อมานะครับผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นน้ำผึ้งปลอมนะแต่ว่าอยากซื้อมาเพื่อที่จะมาเป็นวิทยาทานให้ทุกท่านนะครับผม สังเกตเห็นไหมครับ น้ำผึ้งผมจะไหม้ไปแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ น้ำผึ้งผมจะไหม้ไปแล้วนะครับผม แต่นี่ยังไม่ไหม้นะครับผม เห็นไหมครับ นี่คือวิธีสังเกต วิธีพิสูจน์ที่ ดีที่สุดนะผม แต่ว่า วิธีที่ ดีที่สุด มากกว่าวิธีนี้คือ เราต้องรู้ที่มาของน้ำผึ้ง ที่เราซื้อมานะผม ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าไปซื้อนะผม แต่ว่าถ้าให้มั่นใจ 100% แล้วก็ ซื้อน้ำผึ้งจากผมไปไม่ผิดหวังแน่นอนน้ำผึ้งแท้ 1,000,000% ครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับผมก็อาจจะโดนหลอกมาเยอะนะครับผมถ้ามาเจอคลิปนี้อาจจะ ตาสว่างอาจจะ ไม่โดนหลอกอีกต่อไปนะผมอย่าเป็นเหยื่อของคนโกงนะผมก็100 200 400-500 กี่บาทก็มีคุณค่านะผมถ้าเราโดนหลอกไปนี่มันก็เสียเงินไม่เท่าไหร่มันเสียความรู้สึกด้วยนะผมยังไงก็ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะผมช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม Mountainman Chai สวัสดีครับ